เนอร์ หกสี่ห้า Music เครื่องนี้ Rose Gold นะครับ เปลี่ยนชุดฝาหลังกับทางร้าน RockleeBike เสร็จเรียบร้อย อันนี้เป็นชุดฝาหลังเดิมนะครับ แล้วก็ปุ่มกดก็ได้ถอดออกแล้วก็ย้ายมานะครับ ก็อันนี้ทำการชาร์จไฟเข้าที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เราทดสอบเซ็นเซอร์ heart rate ก็ใช้งานได้ปกติใสเหมือนใหม่นะครับ ก็ ตรงนี้ปุ่มกดก็ย้ายมานะครับ ทำการทดสอบปุ่มกดเลื่อนลงนะครับ เลื่อนลงเลื่อนขึ้นนะครับ ย้อนกลับนะครับ สตาร์ทเข้ากิจกรรม เราไปจับสัญญาณ จี พี เอส ให้ลูกค้าเป็นเวลาปัจจุบัน เรียบร้อยนะครับ นี่นะฮะ สามารถ ปิดไฟเปิดไฟหน้าจอได้ตามปกติ ต่อสายชาร์จก็ ขึ้นสถานะการชาร์จปกตินะครับ ก็ขอบคุณมากครับที่ไว้ใจร้าน RockleeBike เราก็ยินดีให้บริการใช้อะไหล่แท้ Garmin ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่นะฮะ จากที่ขายึดสลักสายนาฬิกาแตกหักก็สามารถกลับมาใส่สายนาฬิกาได้นะครับ เหมือนเดิม เหมือนใหม่นะครับ ก็จะมีรอยปิดคราบกาวสักหน่อยนะครับ ก็ แนะนำว่าทุกเครื่องทุกรุ่น นะครับ ที่เปิดซ่อมไม่สามารถใส่ลงว่ายน้ำอาบน้ำจุ่มน้ำได้นะครับ แต่สามารถกันเหงื่อกันน้ำลาดตัวกิจกรรมวิ่งได้ตามปกตินะครับ ขอบคุณมากครับ ร้าน RockleeBike ยินดีให้บริการครับ